สวัสดีครับ ช่องทางของน้องอ้นจงอางขาว Channel นะครับ กลับมาอีกแล้วทุกคนนะครับ หายไปหลาย EP เลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไป ทำงานด้วยนะครับ แสดงลิเกนะครับ ก็วันนี้เลิกงามยามดีกลับมาอีกแล้วช่องทางของอ้นจงอางขาว Channel นะครับ วันนี้นะครับ เราเดินทางมาที่อัมพวาบางคนทีสมุทรสงคราม นะครับ วันนี้มาเล่นกลางวันนะครับ มันเป็นงานเปิดตลาดนะครับ ตลาดน้ำนะครับอัมพวาหรือว่าตลาดน้ำวัดเกาะแก้ว บางคนทีสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยววันนี้ มาทำการแสดงลิเกคณะทองหยอดลูกนารายณ์นะครับ วันนี้เป็นงาน เรียกอีเวนต์นะครับ เป็นงานโชว์ตัว3คนนะครับนางเอกน้องตวงรักนะครับ แล้วก็พระเอกทองหยอดลูกนารายณ์แล้วก็ดาวตลกน้องอ้นจงอางขาวนะครับ วันนี้มาเล่นกลางวันนะครับ มันเป็นงานเปิดตลาดนะครับ ตลาดน้ำนะครับอัมพวาหรือว่าตลาดน้ำวัดเกาะแก้ว บางคนทีสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราไปดูการทำงานของพวกเราดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างและสนุกสนานแค่ไหน ตามมาครับทุกคน
Sorry ass DJ.
ถึงที่แล้วครับเพลงทองหยอด แต่งตัวเรียบร้อยนี่เพราะทองหยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ก็
นี่อันนี้นั่ง อันนี้นางเอกใหม่นางเอกใหม่
ก็
เพื่ออะไรวะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจาก ทางตลาดน้ำบางน้อยนะครับสมุทรสงครามบางคนที
ครับ
นะครับให้เรามาช่วยเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ทางตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ต้อง
นะครับโดยการที่เรามีผมนะแล้วก็น้องอ้นแล้วก็น้องตวงรักนะครับนางเอกประจำนะครับนาทองหยอดลูกนารายณ์
ครับ ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกดีใจไหม
วันนี้ต้องบอกว่า เราไม่ได้มาเป็นเวที20 เมตร30 เมตรอะไรอย่างนั้นวันนี้เรามาแบบว่าแบบฉบับกระเป๋า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แล้วเขาบอกว่าจะมีการถ่ายทำด้วยนะฮะการถ่ายทำถ่ายวิดีโอเพื่อเผยแพร่ไปทั่วโลก
ใช่
นะครับในการท่องเที่ยวถือว่าโอเคว่าเราดีใจมากในการที่มาเผยแพร่ตลาดน้ำแล้วก็ความเป็นไทย
ครับผม ต้องบอกว่านานๆพระเอกทองหยอดกับพวกเราเนี่ยนะจะมาบางคนทีนานๆจะมาทีนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้มาไม่ได้มาง่ายนะฮะ
ไม่ได้ ครับผม
เพราะว่าเราต้องผ่าน
มายากมากผ่านไฟแดงหลายไฟแดงมากเพื่ออะไรนะ
ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวดูการทำงานของพวกเรา
ครับผม
ว่าการทำงานเนี่ยทำยังไงบ้าง ร้องรำกันยังไงบ้าง
ครับ
นะครับผมก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่เราได้รับเกียรติจากทาง ตลาดน้ำบางน้อยบางคนทีให้เรามาเผยแพร่วันนี้ก็จะทำให้ดีที่สุด
ครับผม ครับ
นะครับผมแต่
เดี๋ยวไปดูกันหน้าเวทีดีกว่า
เดี๋ยวดูกันโอเค
สนุกสนานแค่ไหนไปชมกัน
ว้าว
ก็ รออยู่นะครับนี่น้องตวง ตอนนี้ก็รอจนหน้าเป็นแกกะทิแล้วตอนนี้นะ นี่พระเอกทองหยอดนะครับทองหยอดก็คุยกับ FC อยู่ อดใจรอนะครับเดี๋ยวดู วันนี้อาจจะไม่เป็นเวทีนะครับวันนี้อาจจะเป็นแบบว่า พื้นปูนนะครับเล่น กลางตลาดแม่น้ำเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันผลงานการแสดงแบบ ฉบับกระเป๋านะครับผม ไปชมกันครับ ฉากนี้ครับพบกับพระเอกที่หวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์ จากรับชัยสู่สายตารักแฟนที่เคารพชมผลงานการแสดงครับ ขอบคุณท่านผู้ชมชาว ครับ สมุทรสงครามครับบางคนที ตลาดน้ำทุกท่านนะครับนะ ดาวตลกน้องอ้นจงอางขาว เดี๋ยวฟังครับจากบทกลอนจากผู้นำทีมงานครับพระเอกทองหยอดลูกนารายณ์
ส่งเสียง เจือยเจ้า มาแล้วจ้า นี่แหละชายา ทองหยอด พระเอกที่หวาน มาตลอด ดีใจสุดยอดยายา ตลาดน้ำบางน้อย
นะครับของขายนี่ไม่ต้องห่วงนะครับอยากจะได้สิ่งใด
ถูกต้อง อ่ะฮะ
นะครับจับจ่ายใช้สอยตลาดน้ำของเรา
ของสด
โอ้โหแน่นอน
นะ ของแปรรูป
ถูกต้อง
เสื้อผ้าเสื้อผ่อนทุกอย่าง นี่เป็นของขึ้นชื่อ
ผลไม้นี่กินเสียได้
อะไรครับ
กินแล้วต้องกลับไปกินอีก
คืออะไรครับ
ให้น้อยนิดนึง อ่ะโลเดียวไง
อ๋อ
อย่างนี้อย่างทองหยอดอยู่ที่ไหนนะ
ผมอยู่ปทุมธานี
อยู่ปทุมธานียังมาที่นี่ผมนี่อยู่บางพลีนะ
คุณอยู่บางพลี
บางพลีเนี่ยจะมาถึงที่นี่เพราะว่าผลไม้ที่นี่ขึ้นชื่อ
ผมอยากรู้บางพลีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
ที่บ้านผมเหรอ
ครับ
สิวครับ สิว
คำพระท่านว่า นานาจิตตัง
ตอนดีนะ
คำพระท่านว่า นานาจิตตัง
ว่าหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันก่อนนะสิ
เฮ้
นะฮินะสินะฮิ
นี่คุณจะหยาบไม่ได้เนี่ยนี่เขา
อะไร ทำไม
ถ่ายวิดีโอเนี่ยทั่วโลกนะคุณอ้น
ไม่หยาบคายผมคนจันทบุรี
อ๋อคุณคนจันทร์เหรอเนี่ย
จันทร์เนี่ยเขาจะมีคำแทนคำจ้าจ๋าเนี่ยเขาบอกไปไหนมาฮิฮิเนี่ยแทนคำจ้าจ๋า
อ๋อ
แม่เขาจะรู้ดี
ผมอยากรู้เหลือเกินนี่เขาเรียกว่าอะไร
ถ้าคนจันทร์เนี่ยนะเขาเรียกว่าคิ้วฮิ
อันนี้ล่ะ
ตาฮิ
อันนี้ล่ะ
ปากฮิ
รวมทั้งหมดแล้ว
หน้าฮิ หน้าละจ้ะ
อ๋อ
ครับ เป็นการได้ลำในชุด ควบขี่อาชา มุ่งสู่ตลาดน้ำ แห่งอัมพวาครับพี่น้อง
ที่ ตลาดน้ำ บางน้อย หญิง นั่งคอยลูกค้ ขอเชิญนะจ๊ะ ท่านจ๋า สินค้า มีมา มากมาย หากมีน้ำใจ เจือจุน อยากให้ อุดหนุน ของไทย เชิญจ้า เชิญจ้า แม่ค้าคนสวย ขายของอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้อยอำเภอบางคนที ขอเชิญลูกค้าทุกๆท่าน
แม่ต้องกระโดดด้วย
อ๋อหนูต้องกระโดดด้วย
แม่ต้องกระโดดด้วย
เอาใหม่
ฮะ
ฮะ
ไปแล้วตัวขนาดเนี้ย
แม่ระวังโต๊ะตรงโต๊ะหัก ใจเย็นเกี่ยวเป็นเพลง
เกี่ยวเป็นเพลง เพลงอะไรดี
เจอผู้หญิงจะเป็นเพลงอะไรอ่ะร้องเพลงนี้ได้ไหมมองเธอสาวเธอสวยแม่เคยฟังไหมไม่เคยฟังไหม
เพลง แต่ร้องไม่ได้ร้องมันต้องมีดนตรีอ่ะ
ดนตรีไทยมันจะไม่เข้าใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวเป็นดนตรีสากลได้
พี่เป็นได้เหรอ
อ่ะพี่เป่าตะลันไก่มาก่อน
แต่เพลง
เออนั่นแหละตะลันเป็ดพี่เป่าได้
เป่ายังไง
แต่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 
แต่ปึ๊ด
อ่ะ แล้วตะลันเป็ดก็เป่างี้มันจะดังติ๊ดแต่ติ๊ดแต่ติ๊ดแต่
ติดแต่ติดแต่
ร้องไปเดี๋ยวทำให้
มอง
แต่
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่แจ่ม ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันทร์ ฉันแทบช็อกตายเพราะใจ ถ้าไม่ได้เห็นพี่คงไม่มอง ไม่มอง มองแต่
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมช่องทางของอ้นจงอางขาว Channel อยู่นะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับ ภาคกลางวันนะครับ แบบฉบับกระเป๋านะครับทีมงานของทองหยอดลูกนารายณ์นะครับก็ เล่นกลางวันให้เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพขอให้เรามาเปิดตลาดนะครับแล้วก็ โปรโมทสินค้านะครับในตลาดนะครับเขตอัมพวานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปพบกันอีกทีนะครับ EP หน้า นะครับบนเวทีใหญ่ของพระเอกที่หวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์แล้วก็ในทีมงานเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวไปพบกันแน่นอนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ ช่องทางของน้องอ้นจงอางขาว หรือว่าอ้นจงอางขาว Channel นะครับ Facebook อ้นจงอางขาวด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา EP หน้าพบกันครับ สวัสดีครับ